คลิปนี้ชื่อคลิปห้ามออกรถใหม่ โฟกัสที่วัยรุ่นสร้างตัว คนที่คำนวณแล้วว่า เงินเดือนเราเท่านี้ ค่าบ้านเท่านี้ ค่าไฟเท่านี้ ค่าโทรศัพท์ ค่านู่นค่านี้เท่านี้ เราไหวเราซื้อได้ อย่าซื้อนะครับ คลิปนี้ได้แรงบันดาลใจจากคลิปเมื่อวาน เมื่อวานนี้ผมพูดถึงการทำตัวเองให้ดูดี การสร้าง image ให้ดี โดยการไปสร้างหนี้ไปผ่อนของที่อาจจะเกินตัว แต่ก่อนอื่นเลย ใครจะทำอะไรเป็นเรื่องส่วนตัว คุณคือกูรูที่ดีที่สุดของตัวคุณเอง ถ้าจะออกรถใหม่ ไม่มีใครห้ามได้ ขอให้รถคันนั้นนำโชคดีมาหาคุณนะครับ สมัยก่อนตอนที่ผม 20 ต้นๆเนี่ย ผมอยากได้รถใหม่โคตรๆ และผู้ใหญ่เตือนเพื่อนเตือนเนี่ย ผมยกนิ้วกลางให้หมด ผมด่าในใจหมด คุณไม่รู้จักผม คุณไม่รู้จักรถรุ่นนี้เท่าผม รถรุ่นนี้จะนำมาซึ่งความสุข ความรู้สึกที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมทำสำเร็จแล้ว เวลาไปเจอเพื่อน เวลาไปเลี้ยงรุ่น ให้รู้ว่าไผเป็นไผนะ แต่ความรู้สึกที่เป็นเขาเรียก reality check เนี่ย หรือความจริงที่จะรู้สึกตอนหลังเนี่ย มันจะมาตอนผ่อนเดือนที่ 6 เดือนที่ 7 หรืออาจจะปีต่อไป วันที่คุณไปทำงานแล้วคุณเจอเพื่อนร่วมงานที่กวนส้นฟุต เจอเจ้านายที่ไม่ควรจะมานั่งเป็นตำแหน่งเจ้านาย แล้วคุณต้องทำงานกับพวกเขา และถึงสิ้นเดือนคุณต้องเอาเงินก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ไปผ่อนรถ ที่ราคาตกลงทุกวัน เพิ่งซื้อมาล้านหนึ่งตอนนี้ 800,000 2 ปีให้หลัง ข้างนอกขาย 600,000 เต็นท์รับซื้อต่ำกว่า 500,000 วันนั้นจะเป็นวันที่คุณตรัสรู้ทันที เรื่องการเงินนะแต่เวลาซื้อรถเนี่ย คุณจะมีหนึ่งคนที่เข้าใจคุณมากที่สุด นั่นคือเซลล์ขายรถ เซลล์ขายรถผมจะบอกให้เลยว่า คุณจะได้เซลล์ที่ดีที่สุดในประเทศไทย ให้คุณมากที่สุด ไม่เชื่อคุณไลน์ไปถามเพื่อน เฮ้ยเอ็งออกรถที่ไหน เพื่อนจะบอกเฮ้ยต้องเซลล์คนนี้ ประกันชั้นหนึ่งฟรีพรมเบาะสเปคนี้ เคลือบสีนู่นนั่นนี่ ไม่มีใครให้ดีเท่าเซลล์คนนี้แล้ว เขาจะเป็นเพื่อนที่ดีมาก เขาจะช่วยวิ่ง finance statement ไม่ผ่าน เดี๋ยวจัดตรงนู้นตรงนี้พี่เอานี่มาเสริม4 ปีไม่ไหว 5 ปี 6 ปี 7 ปี 8 ปีไหมพี่ เขาคือเพื่อนที่แท้ true ของเรานะ1 เดือนให้หลังคุณไปเช็คระยะนะทุกอย่างฟรี โอ้โห รู้สึกฟิน คุณเจอเซลล์นะเซลล์ก็ผูกริบบิ้น มีคนมาซื้อรถใหม่ cycle ที่วนไปวนมา คนนั้นก็ได้ดีลที่แบบโคตรดีสุดๆ โปรโมชั่นที่แบบเดือนนี้หมดแล้ว ชาตินี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ สวยสุด ได้รถยุโรปนะ อันเนี้ย ไม่ใช่ทุกรุ่น แต่รถยุโรปที่ ชื่อดังในประเทศไทยแล้วกันนะสองรุ่นดัง รถที่ สมัยก่อนผมอยากได้มาก นะพอได้มาปุ๊บเกิดอะไรขึ้นประกันหมดซ่อม และทุกคนรอบตัวคนบนเพจเพื่อนที่รู้จักคนที่ใช้รถรุ่นเดียวกันพยายามทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉลาดหน่อยดิรถยุโรปชิ้นส่วนมันเยอะ แลกกับสมรรถนะที่ดีแลกกับการขับขี่ที่ปลอดภัย มันต้องผ่อนแพงซ่อมแพงเสียบ่อย เผาไปหัวเทียนบอดแอร์ไม่เย็น check engine ขึ้นเป็นเรื่องปกติ ห้ามบัฟฟาโล จะทำให้เรารู้สึกว่า มัน make sense ว่ะ แต่ถ้าคิดในเชิงเศรษฐศาสตร์เนี่ยเพื่อนนึกภาพผ่อนก็แพงกว่า ซ่อมก็แพงกว่าไม่เท่าไหร่มาเสียบ่อยอีก เฮ้ยมัน make sense อ่ะเนี่ย ถ้าเรื่องนั้น make sense ถ้าเรื่องนั้นปกติผมไม่อยากเป็นคนปกติ ผมเป็นคน abnormal ก็ได้ นะครับ ถามว่าบทสรุปคืออะไรบทสรุปคือ ถ้าคุณเป็นข้าราชการเกษียณอยากจะซื้อรถให้ตัวเองมีเงินเหลือเยอะเป็นของขวัญชีวิตโอเคทำไปแต่ถ้าคุณเป็นวัยรุ่นสร้างตัวกำลังนั่งคำนวณว่า เราพร้อม โอกาสไม่พร้อมของคุณเนี่ยประมาณ 90% แล้วคุณจะด่าผมก็ได้เหมือนกับที่ผมด่าผู้ใหญ่รุ่นก่อนๆในใจยกนิ้วให้ในใจ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ซื้อรถมือสองก็ได้ นะมือสองที่แบบคนเขาผ่อนไม่ไหวแล้ว นะหรือถ้าอยากได้จริงๆคิดให้ดี ขออย่างเดียวคิดให้ดี และใช้ให้นานใช้ให้คุ้ม วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับเช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม